เออ อันนี้อะไรคะ
อันนี้ดาวค่ะ
ดาว อันนี้อะไรคะ
ก้อนเมฆค่ะ
มีกี่ก้อนคะ
สี่ก้อนค่ะ
ก้อนเมฆสี่ก้อนเนาะหนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่
ห
ค่ะ อันนี้อะไรคะ
นึ่งสองสามสี่ฮะ
นี่อะไรคะ
อันนี้ต้นไม้ค่ะ
ต้นไม้ อันนี้อะไรคะ
อันนี้ไม้ไม้ร่วงค่ะ
โอ้ใบไม้ร่วงเนาะ โอ้ใบไม้ร่วงเยอะเลย โอ้ใบไม้ร่วงค่ะ อันนี้ใครอะไรคะ ใครคะ
พ่อค่ะ
พ่อ อันนี้
แม่ค่ะ
แม่ อันนี้
ลูกค่ะ
ลูกค่ะ อันนี้
ชิงช้าค่ะ
ชิงช้า อันนี้ใครคะ
อันนี้ป้าค่ะ
นี่ค่ะ
อันนี้พี่ค่ะ
พี่ อันนี้อะไรคะ
ย่าค่ะ
ย่า โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ